สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาพูดถึง สาม วิธีนะคะในการเตรียมตัวมาอยู่เมืองนอกนะคะ ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ พูดถึง สาม สาม ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ การเตรียมใจ อ่า เตรียมใจในที่นี้หมายถึงเราต้องเตรียมใจ ให้พร้อมนะคะ เรื่อง อ่า หลายๆอย่าง เช่น อืม การเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยต่างๆ ที่เราจะต้องมาเห็นที่เมืองนอกนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เตรียมใจ เรื่อง อ่า ที่มันแตกต่างจากที่เมืองไทยเนาะ สังคมวัฒนธรรม ภาษา อาหารการกินอะไรพวกนี้ สภาพอากาศอะไรแบบเนี้ย ที่เราต้องปรับตัวนะคะ แบบปรับตัวแบบปรับใจของเรานะคะ ให้แบบคิดไปทางแนวที่บวก แล้วเราก็จะมีความสุขในการที่จะอยู่เมืองนอกนะคะ เช่นสภาพอากาศ เราทำยังไงถึงเราจะไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราแบบคิดยังไงแล้วเราจะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยกับมันเงี้ย เช่นรักชอบอากาศหนาวแบบนี้เนาะ ชอบอากาศเย็นมากกว่าอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อ่า การที่เรามาอยู่เมืองนอกอะไรที่มันแตกต่างจากเมืองไทย เช่นการเจอเพื่อนที่ อ่า ยากกว่าเดิม นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบเน้นความเป็นตัวส่วนตัวสูงอะไรแบบเนี้ย คือเราต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงก็คือคิดไปในทางที่บวกที่มันเปลี่ยนไป เพราะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ มันก็จะมีอุปสรรคมี เอ่อ ความท้าทายหมดทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราแบบว่า อ่า ปรับตัวยังไง และก็ที่สำคัญก็เรื่อง เอ่อ แฟนเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยที่ถ้าเราแต่งงานมาอยู่เมืองนอก เราก็จะต้องปรับตัวเข้าหากันด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อ สำคัญมากๆเลยนะคะ การเตรียมใจเตรียมตัว เอ่อ เตรียมใจอะไรอย่างเงี้ยให้พร้อมนะคะ แบบรับมือกับทุกๆอย่างที่เข้ามานะคะ แบบให้เป็นไปทางบวก ให้มีความสุขที่สุดที่ได้อยู่ที่เมืองนอกนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีวิธีการคิดวิธีแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบดีที่สุดเนาะ สอง เตรียมกายนะคะ ก็คือเตรียมร่างกายให้ดีนะคะ เตรียมร่างกายก็คือ อ่า สุขภาพร่างกายจะต้องแข็งแรงนะคะ แบบว่า อ่า ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สภาพร่างกายสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือมันจะทำให้เราแบบ อ่า สุขภาพดีด้วยเวลาที่มาอยู่เมืองนอก เวลาที่เราต้องหางานทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะคะ สภาพจิตใจดีแล้วนะคะ แล้วก็สภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ข้อสามก็จะเป็นเตรียมทักษะความสามารถของเรานะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ สาม คือเตรียมทักษะความสามารถนะคะ เอ่อ เวลาที่มาอยู่เมืองนอกนะคะ ก็คือเตรียมทักษะความสามารถ ที่ทั้งเรื่องการเรียนนะคะสำคัญมากๆเลย อ่า การเรียนของเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ หรือว่าใครจะเรียนต่อ ปวช เอ่อ ปวช ก็พวกเรียนพวก เอ่อ เช่นการโรงแรมหรือว่าพวกอะไรที่เป็นทักษะแบบนี้นะคะ หรือใครเรียนจบม หก แล้วก็ต่อ มหาวิทยาลัยหรือต่อปวส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะดูทักษะตรงนี้แล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ เอ่อ ฝึกงานนะคะ ให้มีประสบการณ์ให้สามารถทำงานนั้นได้ไม่ใช่เรียนไปอย่างเดียวนะคะ ให้แบบเรียนแล้วก็ทำงานได้ ทำงานเป็นนะคะ เหมือนเรียนการโรงแรมใช่ไหม แล้วก็ฝึกงานที่โรงแรม เอ่อ ทำอะไรเป็นบ้าง service เป็นไหม reception เป็นไหม หรือเป็นทำความสะอาดเป็นแม่บ้านเป็นไหม Don't come in the video okay?
Wieso? I'm not nice.
Nice private. It's my video. แล้วก็เนี่ยก็ฝึกทำให้ เป็นนะคะ เช่น เอ่อ ฝึกทำหลายๆอย่างนะ ให้มีความสามารถเฉพาะตัวหลายๆอย่าง เช่น เอ่อ ถ้ามาอยู่เมืองนอกเนาะ ก็คือ เอ่อ ทักษะที่ควรจะฝึกนั้นก็ฝึกความกล้าในการขับรถเนาะ เพราะว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วแบบว่าถ้าจะเรียนขับรถมันก็แพงหน่อยนะคะ แต่ก็คือฝึกความแบบกล้ามาตั้งแต่ที่เมืองไทยเลยก็คือเรียนขับรถนะคะ ถ้าใครที่แบบขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วอย่างเงี้ยก็ฝึกขับรถยนต์อะไรเงี้ย แบบถ้าใครที่ยังไม่มีรถเนาะก็ไปเรียนไว้ก่อนเลย เพื่อที่เรา เอ่อ ถ้ามาเมืองนอกยังไง เดี๋ยวอนาคตยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว หรือว่าแฟนมีหรืออะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็เรียนขับรถไว้ตั้งแต่ที่เมืองไทย เพราะว่าราคามันไม่ค่อยแพง แต่ว่าที่เมืองนอกอะแพง เผื่อว่าวันหนึ่งเราจำเป็นที่เราอยากขับอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ เรียนทำขนม ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ เรียนทำขนมไว้ ขนมไทยเนาะ เวลาที่มาอยู่เมืองนอกเงี้ย เราต้องทำกินเอง แล้วหรือว่าจะทำขายก็ได้ เอ่อ แล้วที่สำคัญก็คือทำอาหาร อาหารไทย อาหารฝรั่งอะไรเงี้ย ก็เรียน อาหารไทยอะไรเงี้ย เราก็ฝึกทำไว้ หรือใครที่แบบ เป็นแม่ค้าหรืออะไรแบบนี้สามารถเอามาต่อยอดได้อะไรเงี้ยนะคะ ทำงานร้านอาหารได้ หรือฝึกเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ จะได้ทำงานที่ร้านอาหารหรือที่โรงแรมได้ แล้วก็ทำงานโรงงานก็สามารถต่อยอดได้เหมือนกัน งานโรงพยาบาล งานอะไรแบบเนี้ย มันเรียนเพิ่มอ่ะ ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคน ก็คือทักษะความสามารถเนาะ เช่น หรือว่าใครทำความสะอาดเก่งเงี้ย ก็จะเป็นผลดีกับเราเหมือนกัน เช่น ถ้าใครที่ทักษะเรื่องภาษา อย่างเช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน ภาษาอะไรเงี้ย สามารถเอามาต่อยอดได้นะคะ ก็คือ อ่า ความสามารถพิเศษ เช่น การรำ อะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ช่วย หรือมันอาจจะมีอะไรเงี้ย การแสดงอะไรเงี้ยก็ได้เนาะ หรือว่าทักษะการทำวิดีโอ การพูด หรือทักษะ การร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยก็ได้เนาะ หรือว่าการนวดเงี้ย ก็ ก็เรียน เรียนมานี่ของรักก็เรียนมาเหมือนกัน ทักษะการนวดอะไรเงี้ย สามารถเป็นครูสอนหรือว่ามาทำงานนวดได้ หรือสปา หรือไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ย สำหรับ อ่า บำบัดอะไรพวกเนี้ยเนาะ ก็คือแล้วก็ อ่า คือทำอะไรเงี้ยทุกๆอย่างเลย คือทำให้มันได้ ทำให้มันดี ทำให้มันเก่ง คือทำให้แบบจนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเนาะ หรือว่าใครที่อยาก เอ่อ เย็บผ้าอะไรเงี้ย ก็ฝึกมาอะไรเงี้ย เย็บผ้า หรือถัก knitting อะไรเงี้ย ที่นี่ก็จะมีร้านพวก เอ่อ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการถัก knitting อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราทำเป็นมีสิทธิ์ที่เราจะได้งานก็มีเยอะนะคะ หรือแบบอะไรก็ได้ที่ ที่มันควรที่เราอะจะต้องมีทักษะแล้วก็ฝึกไว้นะคะ สำคัญมากๆเลย แล้วเราก็จะสามารถเอามาต่อยอดทำงานที่เมืองนอกได้จากความสามารถของเรา แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เราพูดเนาะว่าเราต้องเข้มแข็งขยันอดทนมีความ เอ่อ มีความมีวินัยมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาฝึกเรามาเนาะตรงต่อเวลานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยที่เขาแบบที่โรงเรียนฝึกเราเนาะฉะนั้นแล้วอะทักษะทุกอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านภาษาสำคัญมากๆเลย เราก็สามารถเอามาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างได้ฉะนั้นนะคะขอฝากให้เราแบบทุกคนนะคะเรียนแล้วก็รู้อะไรเงี้ยไว้หลายๆอย่างเนาะเพื่อที่จะสามารถที่จะเอาความรู้นั้นน่ะมาต่อยอดไม่ใช่ว่าเอ่อมาเมืองนอกคือเราเตรียมไว้ตั้งแต่เมืองนอกบางคนอะทำร้านเสริมสวยทำเล็บอะไรเงี้ยที่เมืองนอกก็จะมีเหมือนกันร้านทำเล็บทำผมอะไรเงี้ยหรือว่าเปิดกิจการเป็นของตัวเองทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านนวดเป็นของตัวเองเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองหรือว่าเปิดร้านทำผมเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยหลายๆอย่างที่เราทำได้นะคะฉะนั้นก็ต้องฝึกทักษะอะไรเงี้ยหลายๆอย่างไว้นะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตอะไรเงี้ยนั่นแหละสิ่งที่ฝากไว้บางคนก็เลี้ยงเด็กเงี้ยมันก็จะมีงานที่เอ่อช่วยเลี้ยงเด็กอะไรแบบนี้หรือว่าดูแลคนแก่เป็นพยาบาลก็มาเรียนต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะมีทักษะเรื่องการแกะสลักอะไรเงี้ย เห็นทำฟรีแลนซ์ทำอะไรเงี้ย เห็นคนที่นี่เขาทำเนาะ หรือจะสอน จะเป็นครูสอนภาษา ครูสอนนวด ครูสอนแกะสลัก หรืออะไรที่มันเป็นทักษะพิเศษ หรือจะทำต่างหู ทำเครื่องประดับ อะไรพวกนี้เป็นนะคะ ก็สามารถทำขายที่นี่ได้ หรือว่าจะขายของ หรือว่าใครชอบเรื่องความสวยความงาม ก็อาจจะ เอ่อ เป็นนางแบบก็ได้ เป็นช่างภาพก็ได้ ถ้าใครชอบถ่ายรูป หรือว่าจะขายรูปภาพอย่างเงี้ยก็ได้ เห็นพี่ๆเขาแนะนำมาเนาะ หรือใครจะขายของ ขายอาหาร เปิดร้านอะไรนะ เปิดร้านขายของไทย หรือว่า เอ่อ บางคนก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับร้านนวดอะไรแบบนี้นะคะ ก็นั่นแหละ หรือบางคนอาจจะทำ เอ่อ แบรนด์สินค้าของตัวเองขายที่เมืองนอกเนี่ย ก็ทำได้เหมือนกัน ส่งออกนำเข้าขายทองขายอะไร คือเยอะแยะ หรือว่าจะ เอ่อ รับโอนเงินหรืออะไรพวกนี้นะคะ คือมันมีหลายอย่างมากๆเลยที่เป็นช่องทางในการที่จะหารายได้เนาะ บางคนก็ขายออนไลน์นะคะ ก็คือ เอ่อ ขายออนไลน์ขายพวกอาหาร ขายพวกกระเป๋า ขายพวก เอ่อ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบเนี่ย มันก็ได้หมดนะคะทุกคน ฉะนั้นก็ฝากไว้นะคะฝึก เพราะว่าประสบการณ์ของเราในจากเมืองไทยก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยว่าเราเคยทำอะไรมานะคะ เราก็ต้องบันทึกประวัติของเราไว้ด้วยว่าเราทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ่อ ออกมาเมื่อไหร่ เพื่อที่เราจะเขียนว่าเวลาที่เราจะเขียน เอ่อ เวลาที่เราจะหางานถัดไปนะคะ เราจะได้ เอ่อ บอกประวัติส่วนตัวของเราได้ แล้วก็เขียนนะคะ เขียนไว้อะไรเงี้ยว่าปีพศเอ่อ เท่าไหร่ อยู่นานเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาได้อะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ โอเค คลิปนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย